สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาบาลนะครับ พี่น้องครับเสาร์อาทิตย์2วันนี้ผมขออนุญาตที่จะนำคำเทศนามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำพาให้คำเทศนานี้ จะเป็นพระวจนะที่มาจากพระเจ้าที่ได้ตรัสผ่านพระคำของพระองค์ และขอให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ
ให้พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับจะเป็นเหตุที่ทำให้เรานั้นตั้งใจที่จะยืนหยัดจนถึงที่สุด ประการแรกนะครับ คำสอนที่ผิดเพี้ยน เราเห็นคำสอนที่ผิดเพี้ยนอยู่ในข้อที่4และข้อที่5ของมัทธิวบทที่24นะครับ ประการที่2นะครับ การที่เราจะยืนหยัด จนถึงสุดปลายนั้น เกิดอะไรขึ้นซึ่งเป็นสัญญาณว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา ประการที่2ก็คือว่าเกิดข่าวลือเรื่องสงครามครับ เกิดข่าวลือเรื่องสงครามอันนี้ผมจะพ่วงไปด้วยว่าเกิดภัยธรรมชาติด้วย ในข้อที่6นะครับ ประการที่3ครับ เกิดการข่มเหงคริสเตียน ประการที่4ครับ ในข้อ12นะครับ อ่านได้ความว่า ความรักของคนส่วนมากจะเยือกเย็นลง เพราะความอธรรมแผ่กว้างไป อันนี้คือประการที่4และประการที่5นะครับ พระเยซูตรัสว่าความชั่วร้ายจะเพิ่มขึ้นครับความรักของคนส่วนใหญ่ก็จะเยือกเย็นลง ประการที่6ครับ พระคัมภีร์กล่าวไว้ในข้อที่14นะครับ บอกว่าข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินพระเจ้าจะได้ประกาศไปทั่วโลกให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติแล้วที่สุดปลายจะมาถึง พี่น้องครับพระเยซูพระองค์ต้องการให้ทุกคนในโลกนี้มีโอกาสที่จะรู้จักกับพระองค์ หลังจากที่รู้จักกับพระองค์แล้วนะครับจากนั้นก็คือเชื่อวางใจในพระองค์ ข้อที่14นะครับบอกชัดเจนว่า ข่าวประเสริฐจะต้องถูกประกาศไปทั่วโลกเสียก่อน และหลังจากนั้นเนี่ยพระเยซูจะเสด็จมา พี่น้องครับสมัยก่อนนะครับประมาณ180กว่าปี200ปีที่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาคืออะไรครับ เขาเรียกว่าเป็น Great Awakening ก็คือการฟื้นฟูครั้งยิ่งใหญ่ในประเทศสหรัฐ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการส่งมิชชันนารีออกมา หลังจาก200ปีจนทุกวันนี้นะครับ จำนวนมิชชันนารีของประเทศสหรัฐเนี่ยลดน้อยลงเยอะทีเดียว ปรากฏว่า มิชชันนารีเกาหลีนะครับมิชชันนารีเอเชียเนี่ยส่งกลับไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พี่น้องครับ จากตรงนั้นเนี่ยเมื่อเราถอยกลับไปดูประวัติศาสตร์ของคริสตจักรนะครับในพระอินทร์ประเทศไทยเนี่ยกว่าที่มิชชันนารีจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้ต้องนั่งเรือสำเภามานะครับ ก็ประมาณ6เดือน หลังจากนั้นเมื่อมีเรือกลไฟนะครับก็เหลืออยู่ประมาณ3เดือนต้องแวะ ต้องประสบกับพายุ จะต้องทำอะไรหลายอย่างหลายๆคนนะครับตามประวัติศาสตร์เนี่ย นะครับลูกเสียชีวิตบนเรือ นั้นก่อนหน้านี้คุณแม่นะครับก็ท้องใช่ไหมครับภรรยาของมิชชันนารีก็ท้องแล้วคลอดลูกบนเรือแล้วก็ลูกเสียชีวิต บางคนนะครับแม่เสียชีวิตเหลือแต่ลูก นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ และพี่น้องไหมครับว่าการประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยยากเย็นแสนเข็ญนะครับ มิชชันนารีเนี่ยทำงานในประเทศไทย10 กว่าปีครับ กว่าที่มีคนเชื่อคนแรก นั่นคือประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ ถ้าถามว่า เขาจะกลับในปีที่12ก่อนที่จะมีคนเชื่อถ้าเขากลับไป เกิดคนเชื่อเราครับ นั่นคือสิ่งที่เป็นการท้าทายมากเราประกาศ เราทำหน้าที่ของเรา แต่สิ่งที่เป็นผล มาจากพระเจ้า คนที่เชื่อไม่ได้เป็นเพราะเราแต่คนที่เชื่อเป็นเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้านำให้เขาเชื่อแต่หน้าที่ของเราคือประกาศมิชชันนารีรุ่นแรกนั้นทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่ พี่น้องรู้ไหมครับว่าหมอบัตเลเนี่ยเวลาที่ท่านเข้ามาเมืองไทยท่านไปจบแพทย์ เมื่อเข้ามาในสมัยรัชกาลที่3เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือรัชกาลที่3นะครับสำนักพระราชวังเนี่ยไม่ยอมให้ท่านขึ้นบกนะครับท่านก็ลอยแพนะครับลอยแพ ทำแพอยู่นะครับเปิดคลินิกอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับแล้วทางฝั่งกรุงเทพเนี่ยสำนักพระราชวังเนี่ยก็ส่งทาสไป ส่งคนใช้ไป เพื่อที่จะรักษากับหมอฝรั่ง หลังจากที่ทาสหายคนใช้หายนะครับกลับมารายงานเจ้านาย เจ้านายก็ค่อยส่งลูกไปทีละคนสองคนในสุดก็เชิญหมอบัตเลเนี่ยขึ้นฝั่งนะครับเพื่อที่จะเข้าวังถวายรายงานถวายการรักษานั่นคือประเทศของเรา การประกาศให้คุณนั้นไม่ง่าย ผมอยากหนุนใจพี่น้องครับว่าจากชีวิตของมิชชันนารีเหล่านี้ เราเองนะครับรับไม้ต่อจากท่านเหล่านี้ เราจะต้องเอาจริงเอาจังในการประกาศข่าวประเสริฐ หลายครั้งทีเดียวขณะที่คริสตจักรเนี่ยเข้าสู่สภาวะของความสะดวกสบายแล้วเนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะเลี้ยงดูกันขยายคริสตจักร แต่ว่าเราขยายคริสตจักรเนี่ยไม่ถูกทาง เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคริสตจักรนั้นเราต้องการขยาย แต่มันไม่มีคนมารับเชื่อพระเจ้า แต่พี่น้องสังเกตไหมครับว่าช่วงโควิด -19 เนี่ย พระเจ้าฝัดร่อนคริสตจักรครับ ถามว่าพระเจ้าฝัดร่อนคริสตจักรอะไรบ้าง คำตอบก็คือว่าอะไรที่เป็นกิจกรรมงานอีเวนท์ที่ไม่สำคัญนะครับเราจัดไม่ได้ แต่ว่ายังมีคนเชื่ออยู่ ยังมีผู้เชื่อใหม่อยู่ยังมีผู้สนใจอยู่ยังมีผู้ที่รับบัพติศมาอยู่ นั่นคือสิ่งที่ขวางกั้นคริสตจักรไม่ได้โควิดเนี่ยขวางกั้นคริสตจักรไม่ได้ครับ เพราะว่าเราได้ทิ้งสิ่งที่ถ่วงไว้ แล้วมุ่งไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ถ้าถามว่าอะไรคือ next normal ของคริสตจักรครับผมอยากจะบอกว่ามีแต่พันธกิจประกาศเลี้ยงดูสร้างสาวก ที่เราพยายามมุ่งเน้นทุกคนร่วมมือกันรับใช้พระเจ้ามุ่งเน้นเรื่องการประกาศให้ชัดเจน นะครับกิจกรรมอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องการประกาศนะครับนะ พยายาม สละให้หมด กิจกรรมอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงดูอภิบาลนะครับสลัดให้หมด เราทำกิจกรรมที่ตรงกับวัตถุประสงค์ตรงกับเป้าหมาย อะไรที่ไม่ใช่การสร้างสาวกที่ผ่านมาการสร้างสาวกไม่ชัดเจนไม่เข้มแข็งเราต้องสร้างสาวก นั่นคือสิ่งที่เหลือแต่พันธกิจที่สำคัญ โควิด -19 นะครับทำให้เราเห็นพันธกิจที่สำคัญเหลืออยู่เท่านี้แหละครับประกาศ เลี้ยงดูอภิบาลสร้างสาวก มีคนเชื่อมีคนเข้าแผ่นดินสวรรค์มีคนเรียนพระคัมภีร์ ไม่สามารถเจอหน้ากันได้นะครับเราก็ทำซูมสิครับ ไม่สามารถเจอหน้ากันได้เราก็ทำเซลล์แบบซูมสิครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆพี่น้องครับหลายๆคนนะครับก็ไม่มีประชุมอะไรที่ไม่สำคัญแล้วเนี่ย เลิกหมดเลยใช่ไหมครับ สลัดสิ่งที่ถ่วงทิ้ง นั่นคือสภาวะใหม่หรือ next normal ของการประกาศข่าวประเสริฐ พี่น้องครับมาถึงตรงนี้ครับหัวใจของข่าวประเสริฐคืออะไร ยอห์นบทที่3ข้อ16ว่าหัวใจของข่าวประเสริฐนั้นคือความรักของพระเจ้า ข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าก็คือความรักของพระเจ้าเป็นการเยียวยาความรักที่เย็นชาเป็นการเยียวยาความรักที่เยือกเย็นลง ความรักของพระเจ้าจะเข้ามาเติมเต็ม เมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐเราต้องไปถึงหัวใจของข่าวประเสริฐนะครับคือการสิ้นพระชนม์ไถ่บาปบนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ และนี่คือสิ่งที่หลายคนนะครับมองข้ามไป เมื่อสักครู่นี้ครับ ท่านวิทยากรที่อยู่ในคลิปเนี่ยได้อธิบายถึงความสำคัญของข่าวประเสริฐหลายคนที่ประกาศข่าวประเสริฐโดยใช้ของล่อนะครับเช่นความมั่งคั่งหรือสุขภาพที่ดีเขาเรียกว่า Health and Wealth Gospel นะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นการหลอกลวงเป็นข่าวประเสริฐที่ด้านเดียว ติดตามพระเยซูแล้วคุณจะแข็งแรงไม่ป่วยเป็นโรค ติดตามพระเยซูแล้วคุณจะมั่งคั่งไม่ยากจน นั่นคือข่าวประเสริฐด้านเดียว พี่น้องครับเราต้องนำมาถึงข่าวประเสริฐที่ครบถ้วนบริบูรณ์ ก็คือเมื่อเชื่อพระเยซูแล้วท่านต้องปฏิเสธตัวเองแบกกางเขนติดตามพระเยซู นั่นคือความทุกข์ลำบากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราเองนั้นจะได้นำคนมาถึงพระเจ้าเราต้องเข้าถึงหัวใจข่าวประเสริฐคือความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์พี่น้องสังเกตไหมครับเวลาที่คู่แต่งงานสัญญากัน นั่นคือความรักที่บริสุทธิ์ครับไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์เจ็บป่วยหรือสุขสบายไม่ว่าจะมั่งมีหรือยากจนความรักนั้นยังคงอยู่ พี่น้องครับหากเรารักพระเจ้าจริง หากเราสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราจริง ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์จะมั่งมีหรือยากจนจะเจ็บป่วยหรือสุขสบาย เราก็ยังรักพระเจ้าของเราเสมอเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าของเรา รัก เราไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็แล้วแต่ พี่น้องครับนั่นคือหนทางการฟื้นฟู ความรักที่ดั้งเดิมความรักครั้งแรกที่มีกับพระเยซู ประการที่7ครับ เหลืออีก2ประการนะครับ ประการที่7พระคัมภีร์กล่าวไว้ในข้อ15ครับ ในข้อ15พระคัมภีร์กล่าวว่าเหตุฉะนั้นเมื่อทั้งหลายเห็นสิ่งอันน่าสะอิดสะเอียน ซึ่งกระทำให้เกิดความวิบัติตามพระวจนะที่ตรัสโดยดาเนียลผู้เผยพระวจนะนั้นตั้งอยู่ในสถานบริสุทธิ์ให้ผู้อ่านเข้าใจเองเถิด ที่นี่มีคำสองคำครับก็คือสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน สิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน เกิดขึ้นกับกรุงเยรูซาเล็มครับ สิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนนั้นคืออะไร ความว่าสะอิดสะเอียนนั้นคือว่าน่าเกลียดน่าขยะแขยงน่ากลัว ถามว่าอะไรคือความน่ากลัวน่าเกลียดน่าขยะแขยงน่าสะอิดสะเอียน ความหมายที่ง่ายที่สุดนะครับตรงนี้พระเยซูกำลังเล็งถึง การ ทำลายกรุงเยรูซาเล็มของพวกโรมครับ ของกองทัพโรมันนี่แหละครับ ขณะนั้นเองนะครับหลังจากที่พระเยซูกล่าวไว้ ประมาณ30กว่าปีถึง40ปีนั่นเองคศ70ครับ กรุงเยรูซาเล็มนั้นถูกทำลาย โดย แม่ทัพชาวโรมันชื่อไททัส ล้อมกรุงเยรูซาเล็มอยู่หลายเดือนทีเดียว หลายที่สุดก็ตีกรุงเยรูซาเล็มแตกครับและเมื่อตีกรุงเยรูซาเล็มแตกนั้น ท่านเข้าไปในพระวิหารเนี่ยทำลายพระวิหาร ลอกเอาทองของพระวิหารออกไป นะครับทำลายพระวิหารจนทั้งไม่มีเหลือเลย ความสะอิดสะเอียนนี้เกิดขึ้น คือ มีการบันทึกไว้นะครับของนักประวัติศาสตร์ในยุคนั้นเอง ท่านบอกว่า มีความอดอยาก มีความน่าสะพรึงกลัว มีการกินเนื้อคนเป็นอาหาร แม่นะครับก็กินลูกตัวเอง มีการตรึงกางเขนมากมายจนทหารโรมันเนี่ย หมดไม้ตัดไม้จนหมดป่านะครับเพื่อเอาไม้ไปทำไม้กางเขนนี่แหละ ตัดไม้จนหมดป่า เพื่อไปตรึงกางเขน เยรูซาเล็มถูกไฟไหม้ทั้งเมือง เป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากลำบากอย่างหาที่เปรียบไม่ได้สำหรับประวัติกรุงเยรูซาเล็มตั้งแต่ที่มีกรุงเยรูซาเล็มมา แล้วชาวยิวทั้งหมดจะต้องถูกทำลายล้างครับ ไททัสเนี่ยซึ่งเป็นแม่ทัพของโรมันเนี่ย เป็นคนต่างชาตินะครับเป็นคนนอกศาสนายิว เวลาที่เขาถูกจักรพรรดิโรมนี่ครับ เรียกให้ไปรับพวงหรีดแห่งชัยชนะบอกว่าคุณเก่งมากเลยที่สามารถตีกรุงเยรูซาเล็มได้ ท่านกล่าวอย่างนี้ครับบอกว่าการปราบชนชาติที่พระเจ้าของพวกเขาละทิ้งไปนั้นไม่มีคุณค่าเลยเลยไม่มีประโยชน์เลยเลย ขณะคนต่างชาติแม่ทัพไททัสเนี่ยยังรู้ว่าพระเจ้าละทิ้งประชากรของพระองค์ไปแล้ว นั้นเขาบอกว่าการปราบชนชาติที่พระเจ้าของพวกเขาละทิ้งไปนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลย นั่นคือสิ่งที่น่าสะเทือนมาก และนี่คือสัญญาณครับสัญญาณบ่งบอกถึง การที่ เข้าสู่ยุคสุดท้าย พี่น้องครับ70 ปีนะครับหลังจากการกำเนิดของพระเยซูคศ70นะการทำลายล้างเกิดขึ้น แต่ พระเยซูบอกว่าก็ยังไม่ใช่จุดจบครับ ในระหว่างนี้จะมีพระมาสีหาเท็จหรือพระคริสต์เทียมเท็จเกิดขึ้น อย่างภาษาอังกฤษเรียกว่า false Christ นะครับมี Antichrist มีผู้เผยพระวจนะเท็จบางคนเนี่ยสามารถทำการอัศจรรย์ และอัศจรรย์ของเขานี่ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียว แต่พระคัมภีร์บันทึกว่าเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาพระเมสสิยาเสด็จกลับมาทุกคนจะแลเห็นพระเมสสิยา นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ข่าวประเสริฐจะต้องถูกประกาศออกไปนะครับกรุงเยรูซาเล็มถูกทำลายไปแล้วครับข่าวประเสริฐถูกประกาศออกไป พี่น้องครับผมอยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับในยุคนี้ยุคอินเทอร์เน็ตนะครับ ยุคโซเชียลมีเดียเนี่ยข่าวประเสริฐถูกประกาศไปทั่วโลกเนี่ยง่ายมากทีเดียว กดคลิกเดียวนะครับไปหมดเลย นั่นคือสิ่งที่ พวกเราจะต้องรู้ว่ามันใกล้เข้ามาจริงๆครับ การเสด็จมาของพระเยซูนะครับพระคัมภีร์บอกต่อไปว่าพระองค์จะเสด็จมาพร้อมกับหมายสำคัญบนท้องฟ้า เวลาแห่งความทุกข์ทรมานของคริสตจักรจะสิ้นสุดลง นั่นหมายความว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาและรับคริสตจักรไปอยู่กับพระองค์ ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์จะมืดลง ดวงดาวจะปรากฏขึ้นจากฟากฟ้าผู้คนจะได้เห็นสิ่งอัศจรรย์แบบนี้ด้วยตาของเขาเอง พี่น้องครับสังเกตดูนะครับตอนที่พระเยซูถูกตรึงตายบนไม้กางเขนเนี่ยพระคัมภีร์บันทึกว่า ท้องฟ้าก็มืดครับ เหมือนกับกลางคืนเลยนะครับ นั่นคือปรากฏการณ์ ฉันใดฉันนั้นครับ 2,000 ปีที่แล้วขณะที่พระเยซูตรึงไม้กางเขน แล้วหลังจากนี้ผมว่าอีกไม่นานนะครับ พวกเราอาจจะได้เห็นก็ได้หรือลูกหลานของเราเนี่ยอาจจะได้เห็นก็ได้ พระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในข้อที่30นะครับ ในข้อ30ของพระคัมภีร์บทที่24นี้นะครับ พระคัมภีร์บันทึกอย่างนี้ว่า และเมื่อนั้นนิมิตแห่งบุตรมนุษย์จะปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า มนุษย์ทุกชาติทั่วโลกจะตีอกร้องไห้ แล้วจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาบนเมฆในท้องฟ้า ทรงฤทธานุภาพและพระสิริเป็นอันมากพี่น้องครับพระคัมภีร์บอกว่าหลายคนต้องตีอกคร่ำครวญ ตีอกชกตัวเองครับคร่ำครวญเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาตกอยู่ในความสะพรึงกลัว เขาตกอยู่ภายใต้ความกลัวเพราะว่าเขาเห็นแล้วครับ ว่าผู้ที่เขาได้ปฏิเสธ ผู้ที่เขาไม่เชื่อผู้ที่เขาเหยียบย่ำข่มเหง เสด็จมาจริงๆสำหรับเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนนะครับเป็นความหวัง แต่สำหรับคนที่ ไม่เชื่อ เป็นความทุกข์ เป็นอันตรายเป็นภัยพิบัติสำหรับเขา พี่น้องครับมันจะเป็นช่วงเวลาแห่งความปิติยินดีครับ สำหรับคนที่คนทุกข์ลำบาก สำหรับคริสเตียนที่กำลังรักษาความเชื่อและยืนหยัดจนถึงที่สุด พี่น้องเคยมี โซเชียลมีเดียกับใครไหมครับที่ยังไม่เคยเห็นตัวตน แต่ได้คุยกับเขาทางไลน์บ้าง ทางโซเชียลมีเดียบ้าง ฉันใดฉันนั้นพี่น้องครับเวลาที่เราอธิษฐานกับพระเยซูเนี่ย เราก็ไม่เคยเห็นพระเยซูจริงๆนะครับ เราได้แต่อธิษฐาน แล้วได้แต่ยินเสียงพระสุรเสียงของพระเจ้า เราได้แต่อ่านพระคัมภีร์ แต่เราไม่เคยเจอพระเยซูด้วยจริงๆเราไม่เคยเจอพระเยซูตัวเป็นๆแต่วันนั้นแหละครับโมงนั้นแหละครับ เราจะได้พบกับพระเยซู มันเป็นความปิติครับ มันเป็นความชื่นชมยินดีและเป็นอะไรที่พอเห็นหน้าพระเยซูปุ๊บเนี่ยครับอะไรที่เราอยากจะถามพระเยซูเนี่ยเราลืมไปหมดเลยเพราะว่าอะไร คือเรามั่นใจในพระเยซู เราไม่ต้องถามแล้วครับเพราะว่าถึงตรงนั้นเนี่ยพระคัมภีร์ว่าเราจะรู้แจ้ง ในพระคัมภีร์1โครินธ์บทที่12 13นะครับถึงตรงนั้นเนี่ยเราจะรู้แจ้ง แต่ตอนนี้เรากำลังเห็นมัวมัวเหมือนกับดูในกระจกสมัยก่อนกระจกนะครับในยุคอดีตเนี่ยมันไม่ได้ชัดเหมือนกระจกในยุคนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอัครทูตเปาโลเปรียบเทียบว่าตอนนี้เราไม่ค่อยเข้าใจพระเจ้า ชัดเจนจริงๆเราไม่เข้าใจว่าทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้น เราไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องเป็นฉัน แต่เมื่อถึงตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเราเห็นพระพักตร์พระเจ้าชัดเจนและพอเห็นพระเจ้าชัดเจนเนี่ยไม่ต้องถามแล้วครับ นี่นะครับมันไม่ต้องถามเพราะว่าเราเกิดการหยั่งรู้โดยอัตโนมัติแล้ว เราไปถึงปัญญาที่แท้จริงที่มาจากพระเจ้าจริงๆและนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความอัศจรรย์ครับ
ครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่พระวจนะของพระองค์ ได้ทำให้พวกข้าพเจ้าหลาย ความ หวังในองค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นและรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอทรงโปรดให้ข้าพงหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพื่อที่ข้าพงหลายจะรู้จักพระองค์รักพระองค์และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพงหลายในวันนี้ ในการพักผ่อนในการทำงาน ในการดำเนินชีวิตประจำวันและในการรับใช้พระองค์ในการประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ด้วยกราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน